กลับมาดูอีกหนึ่งประเด็นร้อนนะครับในแวดวงการเงินการลงทุนตลาดเงินตลาดทุนนะครับหลังจากที่กระทรวงการคลังบอกเลยนะครับว่าจะเร่งเดินหน้าในการจัดเก็บภาษีนะครับทั้งภาษีจากการขายหุ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
รวมไปถึงภาษีของการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล
อืม ค่ะ
หรือว่าคริปโตเคอเรนซีบอกว่าจะเก็บภาษีนะครับจากธุรกรรมที่มีกำไร
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่ากลายเป็นประเด็นร้อนนะครับมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะมีการตั้งคำถามนะครับว่าหากมีการจัดเก็บภาษีจริงทั้งภาษีจากการขายหุ้น
ค่ะ
รวมไปถึงภาษีคริปโตเนี่ยมันเป็นการเอาเปรียบนักลงทุนหรือเปล่าโดยเฉพาะเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมถ้ามีการจัดเก็บจริงๆเนี่ย
อา
อาจจะทำให้นักลงทุนออกไปลงทุนในแพลตฟอร์มของต่างชาติประเทศไทยอาจจะสูญเสียรายได้ตรงนี้ด้วยนะครับล่าสุดเองก็มีการออกมาเคลื่อนไหวกันนะครับผ่านเว็บไซต์นะครับ change dot org มีการล่ารายชื่อคัดค้านการจัดเก็บภาษีนะครับทั้งภาษีหุ้นและก็ภาษีคริปโตเคอเรนซีแต่อีกหนึ่งคนนะครับที่ออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ก็คือคุณวทันยาวงโอภาสีนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐในฐานะนะครับคณะกรรมาธิการการเงินการคลังสถาบันการเงินและก็ตลาดการเงินสภาผู้แทนราษฎรคุณวทันยาเนี่ยมีการโพสต์นะครับผ่าน Facebook ส่วนตัวพูดถึงเรื่องของการจัดเก็บภาษีหุ้นภาษีคริปโตมีการตั้งคำถามนะครับว่าเป็นการเก็บเพื่อช่วยเหลือประเทศหรือว่าจะผลักดันนักลงทุนออกนอกประเทศกันแน่คือถ้าดูตามเนื้อหาใน Facebook เองนะครับคุณวทันยาเนี่ยบอกว่าหลังจากที่ทางกรมสรรพากรนะครับมีการเปรยถึงแผนการจัดเก็บภาษีคริปโตเคอเรนซีรวมไปถึงเงินรายได้จากการขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ทำให้นักลงทุนนะครับทั้งรายย่อยรายใหญ่ทั้งในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ตลาดดิจิทัลเคอเรนซีเกิดความวิตกกังวลขึ้นมาถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับและแน่นอนนะครับว่าหากกรมสรรพากรเนี่ยเดินหน้าจัดเก็บภาษีจริงตามที่ข่าวออกมามันก็จะสร้างความไม่พอใจแล้วก็ความวิตกกังวลนะครับกับนักลงทุนด้วยโดยเฉพาะการจัดเก็บภาษีคริปโตในอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยผู้ลงทุนนะครับต้องแจ้งการเสียภาษีต่อกรมสรรพากรเองนะตรงนี้เนี่ยเหมือนเหมือนกับเป็นการผลักภาระความรับผิดชอบความเสี่ยงให้กับประชาชนทั้งหมดเพราะว่าแน่นอนว่าถ้าเราต้องมีการรายงานเองเนี่ยบางทีลืมไปจะถูกเก็บภาษีย้อนหลังหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามตัวโตๆไปถึงกรมสรรพากรและก็กระทรวงการคลังด้วยนะครับคุณวทันยายังบอกด้วยนะครับปัจจุบันเนี่ยโลกการเงินเป็นโลกที่ไร้พรมแดนการออกกฎหมายของทางกรมสรรพากรทำให้เกิดการตั้งคำถามว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นการสร้างโอกาสเก็บรายได้เข้าแผ่นดินหรือว่าจะตัดโอกาสของรัฐรวมไปถึงบริษัทแพลตฟอร์มที่เป็นสัญชาติไทยโดยไล่นักลงทุนเนี่ยออกไปลงทุนผ่านแพลตฟอร์มของต่างชาติอันนี้เองก็เป็นการตั้งคำถามนะครับของคุณวทันยาเราจะได้ประโยชน์หรือว่าจะเสียประโยชน์จากการจัดเก็บภาษีนี้กันแน่
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ แล้วถ้าไปดูเอกสารชี้แจงของกรมสรรพากรนะคะ ท่านก็บอกว่าเอาละยินดีรับฟังทุกเสียงสะท้อนที่ออกมาคุณผู้ชมคะ แต่หลักเกณฑ์ต่างๆ
อืม
ก็จะต้องเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้ก็คือมกราคม
ครับ
สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็รอดูว่าทิศทางจะออกมายังไงต่อไปค่ะ แต่แน่นอนปฏิเสธไม่ได้ว่าเสียงค้านมันดังกว่าเสียงที่จะหนุนแล้วตอนนี้
ครับ
เพราะว่าหลักเกณฑ์หลักๆ คือเอาง่ายๆเลยคุณผู้ชมคะ การที่กรมสรรพากรให้เหมือนจ่ายภาษีเฉพาะในส่วนที่มีกำไร
ครับ
แล้วส่วนที่นักลงทุนไม่ว่าจะเป็นรายย่อยรายเล็กรายใหญ่ก็ตาม เขาขาดทุนน่ะ พวกคุณไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือบ้างนะคะ
อืม ใช่ฮะ
อันนี้ก็เป็นความเรียกว่าขอความเห็นใจไปถึงกรมสรรพากรด้วยสำหรับในมุมมองของนักลงทุน แต่ก็อย่างที่บอกย้ำชัดค่ะว่ากฎเกณฑ์ความชัดเจนน่าจะชัดเจนภายในเดือนนี้แหละมกราคมอะนะคะ
ใช่ฮะ และอย่างที่บอกเองตอนนี้ก็เริ่มมีการออกมาเคลื่อนไหวกันค่อนข้างเยอะนะครับ มีการล่ารายชื่อนะในการยกเลิกนะครับ การจัดเก็บภาษีทั้งในส่วนของภาษีหุ้นแล้วก็ภาษีคริปโตเคอเรนซีผ่านเว็บไซต์ change dot org อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็นี่เลยตามหัวข้อบอกว่ายกเลิกการเก็บภาษีคริปโตเคอเรนซีเขามีการล่ารายชื่อนะครับ แล้วก็มีการให้เหตุผลว่าทำไมเนี่ยการเก็บภาษีคริปโตนั้นจะสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทย ก็มีการยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นว่าถ้ามีการเก็บภาษีจริงๆเนี่ยจะทำให้นักลงทุนในประเทศนะครับย้ายไปซื้อไปขายคริปโตในต่างประเทศแทน เพื่อหลบเลี่ยงภาษีก็จะทำให้เงินไหลออกนอกประเทศ รวมไปถึงการตัดโอกาสนะครับของ Exchange ในประเทศที่จะแข่งขันกับ Exchange หรือว่าแพลตฟอร์มจากต่างชาติ นอกจากนี้ก็ยังมีหัวข้อนะครับคัดค้านการเก็บภาษีการขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ไทยด้วยนะครับ หลังจากที่ผ่านมาเองทางกระทรวงการคลังเนี่ยก็บอกนะครับว่าจะจัดเก็บภาษีจากการขายหุ้นในอัตรา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการขาย ดังนั้นเรื่องนี้ยังคงต้องตามกันต่อนะครับ เพราะว่าหลายคนมองว่ามันส่งผลกระทบโดยตรง โดยเฉพาะนักลงทุนรายย่อยทั้งในตลาดหุ้น แล้วก็ตลาดคริปโตเคอเรนซีนั่นเองครับ